โอเคเราอัดคลิปแล้วใช่ไหมอัดแล้วนะเอาแล้วนะครับก็สวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่เกม War Thunder ที่เราก็ ผมก็พยายามอัดเกมนี้นะแต่ก็มันหน้าจอดำก็เลยต้องแบบย่อเป็น Windows หรือเปล่าไม่รู้ที่มันเขียนกันไว้เดี๋ยวผมอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย อัดอยู่ก็คือหน้าจอนะตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันไม่เต็มจอก็คือเราแบบทำให้มันแบบ เป็น Windows ย่อยมันนิดนึง ซึ่งถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ผมอัดคลิปไม่ได้แน่นอน อย่าสงสัยทำไมผมมองมุมสูง เพราะว่ามันจะได้ลื่น <laughs> วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Japan นะครับดื้อ แล้วดูก่อนหน้าดู <laughs> มีถังน้ำมันติดเต็มเลยว้าวมันช่าง อะไรขนาดนี้คืออย่าสงสัยว่าทำไมผมติดเพราะว่ามันเฟี้ยวเกินมันเฟี้ยวนะครับเพื่อนๆมันเฟี้ยวมากๆโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นโหมด เอาจริงนะผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่เลยตอนนี้ผมจะไปเล่นโหมดไม่มีเป้าแล้วกันเอาง่ายๆคือเราจะไม่เห็นชื่อศัตรู ถ้าใครนะครับที่อยากโหลดเกมนี้นะครับเกมนี้สามารถเล่นทั้งเครื่องบินรถถังเรือ3อย่างคุณจะเล่นได้แล้วคุณจะรู้สึกสนุกเพราะว่าเกมนี้สำหรับใครที่ชอบ รถถังสมัยสงคราม ครั้งที่ สมัยสงครามโลกครั้งที่2ก็สามารถที่จะ มาเล่นเกมนี้ได้เลย War Thunder เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปผมเองโอเคนะ Easy เราอยู่ในแมป ทะเลทรายมั้ง <laughs> สักแมปหนึ่งเนี่ยแหละอ่ะเราจะเอารถถังคันนี้ไปด้วยผมก็อ่านชื่อรถถังไม่ออกด้วย Easy man เราสนอย่างเดียวคือการเล่น เราเป็นรถถังญี่ปุ่น มีความหนาระดับ 75 มิลลิเมตรมั้ง เดี๋ยว75 มิลลิเมตรแล้วมันเกาะว่าเฮ้ยมันก็มีเกาะนี่ใช่ไหม เราไม่ได้ดูเลย ช่างมันเถอะ PL จะทำให้สู่ความ เฮ้ยนั่นไงรถถังข้าศึก จำไว้นะครับทุกคนอย่า เสี่ยง <laughs> อย่าเสี่ยง เนี่ยผมเสี่ยงมากเลยโอเค อย่านะเพื่อความฮึกเหิมขึ้นเราจะเปิดเพลง องค์จักรพรรดิพัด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 ข้าวมันไก่ เอ้ามีข้าศึกแล้ว เห็นไหมครับทุกคน ก็ โอ้โห โจยตา โอเคครับทุกคนระเบิดไปคันหนึ่ง ตุ่ม มันเป็นรถถังอะไรอ่ะรถถังอังกฤษIS <laughs> ไม่เห็น IS โอ้โห ไม่ดู อุตส่าห์ใส่แบบที่พรางตัวมาอย่างดีมันดีจริงๆเหรอสีเขียวกับสีขาวนี่นะ เนียนสุดๆเนียนสุดๆแต่สิ่งที่ตามมาคือ ตายกันยกใหญ่ ซึ่งผมไม่ชอบโอ้เพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน tier แรกนี่ เพื่อน นายเอา tier แรกมาทำไม <laughs> ใครยิงอะไรอ่ะ อย่าไปยิงเพื่อนเฮ้ยอย่าไปบูลลี่เขาอย่าไปยิงเขาไปแค่อะไรเนี่ย ไม่จะไปยิงเขาทำไมเนี่ยไปแค้นอะไรรถถังเทียแรกเนี่ย เห็นไหมเขาชนแล้วเนี่ยเดี๋ยวละ เราเจอหนึ่งตัวนะครับ โอเค เฮ้ย <laughs> โดนอะไรอ่ะ ไม่ no no นาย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 ไม่ยิงเพื่อนยิง fire fire ยิงแล้วมันยิงยิงยิงมันเลย ยิงมันเพื่อน ถอยถอยถอย มันจะยิงปืนใส่ เพื่อนใจเย็นๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้ว่าอยากได้คิวเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นๆเพื่อน พลังแห่งเควีมาแล้วฉันไม่กลัวนายหรอกพลังแห่งเควี ตุ่มอ้าวยิงพลาดถอยเพื่อนถอยเฮ้ยยิงพลาดแล้วไปไหนกันหมด หายไปไหนกันหมดโอเคเพื่อนขอบคุณมาก Thank you very much อ้อย PL ขึ้นหรือไง หวังว่าคงไม่มีใครนะ ก็หวังว่าอย่างนั้น ก็หวังว่าคงจะไม่เจอรถถังที่โหดกว่า แต่ก็หวังอะไรมากส่วนใหญ่ก็เจอ เนี่ยไปดักยิงกันอยู่ตรงหน้าฐานเขาเนี่ย <laughs> ดีจริงๆเพื่อน เอาเลย นี่ผมทำให้มันลื่นสุดแล้วนะ <laughs> เอายังไงได้อะงบ 5,000 5,000 นิดๆ 5,250 มั้งประมาณนี้รถพวกเราเพื่อนแตก ไม่เพื่อนนายตานไปแล้วเห็นอะไรบางอย่าง ตุ้ม โอ้โอ้ไม่ <laughs> คนตายหนึ่งคนเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เขาตายหนึ่งคนก็ดีกว่าตายยกคัน <laughs> ระเบิดเบิ่มๆเลยจัดมาดีเบิ่มเบิ่มอันนี้จริง <laughs> ผมเคยยิงเสือเอ้ยนี่มันรถถังอังกฤษนี่ว่ะไอ อะไรนะ Archer ใช่คือ Archer ถอยหลัง เดินหน้าคือตรงนี้ข้างหน้านี่อ่ะนี่คือเดินหน้าอันนั้นคือถอยหลังใครเอาปืนติดข้างหลังให้นายนะ <laughs> ดีเยี่ยม คือจะหันคือจะยิงแต่ละทีจะต้องแบบดีฟโชว์360องศาเพื่อให้ศัตรูได้ feel ได้โอ้ my god โอ้ my god แบบนี้ ผมไม่อยากยิงข้ามฟาก <laughs> เฮ้ยพวกนี้มันยิงกันเป็นเมตรเลยนะ ยิงกันโดนได้ไง <laughs> ผมยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เลย คือเราเกมนี้มันต้องแบบกะระยะด้วยว่ามันประมาณไหน แม่งมาเป็นฟิสิกส์เลย <laughs> โอเคนะโอเคเรามาละ เฮ้ยดีแล้วทางญี่ปุ่นไหนเพิ่มหญ้าเข้ามาด้วยเราไม่มีมันต้องเสีย500ทอง ซึ่ง เรามีแค่ถังน้ำมัน ไม่เป็นไร เราไม่ต้องกลัวครับศรัทธา และจงฮึกเหิมกับญี่ปุ่นไม่ยังไงก็ตาย <laughs> เอ้ยศัตรูเฮ้ยเพื่อน โป้ง มันวิ่งกันอยู่โป้ง ถ้าผมยิงโดนก็ตายก็คือสุดฟุกมากเลย ไม่เห็นน่ะ Fire ฮิตเหรอไม่นะก็ยังดีกว่าไม่โดนนะ เห็นไหมครับคือเขาจะยิงกันเป็นเมตรเลยแบบยิงกันแบบโคตรของโคตรไก่ เราอยู่อย่างนี้เราเสี่ยงครับโอ้โหกระสุนผ่านมาแบบรวดเร็ว เพื่อนเราต้องวิ่งแล้ว มาเล็งผม <laughs> ไม่อย่าเล็งตัวใหญ่กว่าสิ โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit fuck you man ตุ้มไฟ เมียว ไม่ ไฟ เฮ้ยฉลับออก ปิง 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 ไม่มันใช้ปืนลองแน่ๆเลย เมียว ตาย <laughs> ผมโดน M6 A1 ฆ่าสหรัฐอเมริกา โอ้ไม่ฉันมี รถถังคันนี้อยู่ไม่ต้องกลัว โอเคไม่ต้องคิดอะไรมาก เดี๋ยวพุ่มต้นไม้คุณบังผมโอเคเราเจอต้นไม้แล้ว ก็ สูงกว่านี้เซตไฟ ปุ้ง สูงไป ไฟ ตุ่ม ตามไป กระท่อมัน ไฟ ตุ่ม ว้า โอ้ไม่ ยิงไม่เข้าถอยดีกว่า <laughs> ไฟ ไม่เราอย่าเสี่ยง เขารู้แล้วเขากะระยะถูกแน่ไม่ต้องกลัวเขายิงเราไม่โดนหรอก เรา easy อยู่ <laughs> ไปละใครอยู่ตรงพุ่มไม้เนี่ย ไฟ อยู่ Fire โอเค Fire เฮ้ย อ้า no อันดาเมจ ยิงหัวมัน Fire บูม อย่า Fire My God no shit โอ้ shit ไม่นะรถถังจัน <laughs> เราสู้ไม่ได้โดนอเมริกายิงมา2 ครั้งแล้วมาละเฮ้ยเดี๋ยวเรามีการอยู่ไม่ต้องกลัวเรามีรถถังเรากันอยู่ไม่ต้องกลัว ยิงมา เงี้ยวไม่โดน เหี้ยปล่อย Fire โอ้โอ้ no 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 โอ้ มันจะยิงดักละแตกไปโดนระเบิดเป็นไงล่ะ รัสเซีย <laughs> Fire กระสุนกระสุน reload reload Fire Oh God no ไม่เครื่องบินไม่ ระเบิดตู้ไม่เป็นไรอะไรเลย <laughs> เอาอีกแล้วเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน no เอาอีกแล้วอย่าเชื้อเบรกกระทันหัน ดื้อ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 เอือ ไม่ Fire โอ้โอ้ไม่ หยุดยิงปืนกลได้แล้วหยุดยิงปืนกลได้แล้วไม่นะโดน M10 ยิงอะ รถถังสหรัฐอเมริกาโอ้เฉียดโดนอีกแล้ว เป็นอะไรโดนอเมริกายิงบ่อยยังไง เพราะญี่ปุ่นไปทำความชิบหายไปเยอะเอาไม่ใช่ใจเย็นๆไม่ อย่าดราม่ากันอย่าดราม่ากันผมพูดเล่นพูดเล่นเย่โอเคเราไม่เห็นเครื่องบินเนี่ยทีนี้เครื่องบินก็หาย ไปไหนกันหมดอ่ะ ฮัลโหลเครื่องบิน เอ้าเหงาเลยไม่มีเครื่องบินให้ยิงมีเฮ้ยเพื่อนมันเคลื่อนที่อยู่เพื่อน อ้าวเรา อ้าวยิงที เรา โอเค มัน mark แล้วแบบ เอามันอยู่ เอ้าเพื่อนสีซาโนตุ๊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 เอือ ไม่ เราโดนเขายิงมาว่าเราก็ไม่ค่อยเล่น War Thunder เนี่ยเราไม่ได้โหดอะไรเลย เนี่ยก็มีชอบโผล่มาตอนที่เราแบบ AA ไม่มี <laughs> What the fuck มันขัดแย้งกันมากเลย ยิง Fire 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 ยิงได้แค่7นัด Fire ไม่เหมือนตาเมื่อกี้เลยพอยิงได้ ไม่ผมไม่ถูกกับป่าด้วยมันป่ามันเยอะ ป่าละเงาะและไอ้นั่นอะไรวะนั่นอ่ะ อ๋อพังแล้วพังแล้วพังแล้วผมก็นึกว่าแบบยังไม่พัง ยิงแม่ง <laughs> อุ้ม เอาโดนแท็กซะงั้นเอ้ายิงมั่วๆโดนแท็ก ดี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 ถือว่ายิงโดน ต้องสูงกว่านี้อ่ะ เนี่ยคือผมต้องการโอ้อ๋อ my god ใครยิงอะ โอเครถถังอังกฤษ เอาล่ะนายต้อง โอ้โอ้เลยผมเห็นอย่างเดียวคือต้นไม้บังโอเคเราแพ้นะ แย่จังเลย แย่จังเลย <laughs> เงินลดด้วยใช่ไหมเนี่ยน่าจะลดมานิดนึงอ่ะโดนสักเท่าไหร่ จะโดนศัตรูเนี่ยยิงก่อนเสมอเลยโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ มาเล่น War Thunder เพื่อความสนุกหรือว่าอะไรต่างๆก็ <laughs> แล้วแต่เราเลยโอเคครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครนะครับที่อยากเล่น War Thunder ก็ ดาวน์โหลดได้ด้านล่างคลิปเลยนะครับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาลองเล่นได้ดู มาลองเล่นอ่ะ <laughs> ผมพูดไม่ค่อยเก่ง โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเอาไว้ติดตามคลิปที่สนุกกว่านี้ <laughs> เฮ้ยมันก็สนุกอยู่แล้วแหละ